สวัสดีค่ะ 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 แอลบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ ตัดเลยค่ะนางค่ะ ตัดเลย รายการที่ 1 ของวันที่ 7 เดือน 2 ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เดือนแห่งความรักนะคะ เดือนกุมภานะคะ ไม่แน่ใจว่าลูกค้าณตอนนี้กี่ท่านแล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เข้ามาเรื่อยๆได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาดูก่อนถูกใจไหมเอ่ยรายการนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ จับจองได้แต่อย่านานเด้อ เป็นอีกหนึ่งรายการเนื้อผ้าใส่สบาย ใส่แล้วบางทีบางรอบเวลาเรารีบๆออกจากบ้านคุณลูกค้าค่ะ เป็นเนื้อผ้าที่สบายเลยก็ว่าได้นะ เป็นเนื้อผ้าซิลผ้าชีฟองนะคะ ราคาค่ะคุณลูกค้าค่ะ ราคา 12,000 บาทนะ ราคา 12,000 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะ 45 กิโล กระสอบก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ คุณลูกค้าค่ะ ได้แสกได้เดทไปเลยทันทีนะ สวยๆกันเลย ได้เดทกันแบบเนื้อผ้าซิลก็มีชีฟองก็มานะคะ ใส่สบายกันเลยทีเดียวนะ ราคา 12,000 บาทค่ะ ราคา 12,000 บาท น้ำหนัก 45 กิโลค่ะ คุณลูกค้าค่ะจำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการ 180-200 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นเท่าไหร่นะคะ 60 บาท 60 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นงานน้องปลากระเบน งานเมกา งานเมกาค่ะคุณลูกค้าค่ะ เป็นน้องปลากระเบนแพ็คคู่ อุ้ยมีลายเซ็นด้วย มีลายเซ็นด้วย เป็นน้องปลากระเบนแพ็คคู่ อยากได้งานเมกาล้วนแนะนำเป็นรหัสนี้เลย คุณลูกค้าค่ะ ได้แสกได้เดทได้ลายสวยๆได้ลายแจ่มๆกันเลยนะ รอบนี้เราขอลายแจ่มนะ งานเมกาขอสีสดไว้ก่อน แขนกุดแขนไม่กุดแขนยาวแขนสั้นมาหมดไซส์ดงไซส์เดี่ยวมาหมดค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เอาง่ายๆ เน้นเป็นเนื้อผ้าซิลผ้าชีฟองนะคะตัวแรกมาเลยจ้า สีแจ่มๆมาเลย มีทั้งสั้นและยาวคะกันไป ปะปนกันไปค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คะมาติดมาหมดเลย แล้วตัวนี้เป็นแขนกุด แล้วตัวนี้เป็นแขนกุดนะคะ ตัวนี้เป็นแขนกุดค่ะ โทนสีประมาณนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นลวดลายฮาวายก็ว่าได้นะคะ เป็นแขนกุดแบบนี้นะ สูงประมาณ160 150 ได้นะ คุณลูกค้าค่ะติดมา มีมาหมดเลยเอาไปต่อสีเขียวเหนียวซับบ้างค่ะ เน้นเป็นไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะคะสำหรับรหัสนี้นะคะ มีทั้งเล็กและใหญ่ปะปนกันไป ขายเดทอยู่แล้วเรามีเดทเยอะมากค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เดทเป็นตัวผ้าซิลผ้าชีฟองรายการนี้ก็ได้ แล้วก็โปรเรามีเดทอะไรนะคะกล้วย เดทลายฮาวายลายฮาวายลายดอกนะคะ ตอนนี้มีเป็นโปรโมชั่นนะ หรือว่าจะเป็นเดทผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนก็ได้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะอ่ะตัวนี้ค่ะ เป็นแนวคล้ายๆปาร์ตี้เดทค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เนื้อผ้าเบาบางมาก ซิลชีฟอง เบาบางมาเลย เป็นออกแนวเป็นปาร์ตี้เดรสแบบนี้ค่ะ สีดำเรียบๆนะคะ ด้านหน้าก็มีเป็นลูกปัดแบบนี้ด้วยสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านช่วงเช้าๆอีกรอบ ช่วงบ่ายเรามี2รายการค่ะคุณลูกค้าค่ะช่วงเช้าเรามี1รายการป้าตัวนี้ขอไซส์ใหญ่ๆนิดนึงนะสีดำไซส์ใหญ่ๆประมาณไซส์ L ค่ะคุณลูกค้าค่ะ L เกือบ XL ได้เลยนะ เราขอออกแนวเซ็กซี่บ้างกล้วยอันนี้ผ้าเหมือนผ้าฝ้ายเลยค่ะ เนาะพี่ว่าเป็นรวมไหมหรือว่าเน้นเป็นซิลชีฟองเนาะแต่ว่าจะมีหลุดเป็นผ้าฝ้าย หลุดมาบ้าง ตัวนี้จะออกเป็นแนวแบบสายแฟชั่นนิดนึงค่ะคุณลูกค้าค่ะจะเป็นคล้องคอก็ได้ เป็นเบี่ยงคอก็ได้ สวัสดีคุณลูกค้า8ที่นั่งขายแฟชั่นอยู่แล้วแม่จ๋าเอารหัสนี้ไปเลย เอารหัสนี้ไปเลยราคา 12,000 บาทเท่านั้น แบรนด์ตัวนี้เป็นของโอนาวีเบาบาง ใส่ง่าย ขายง่าย ลดต้นทุนรีด บางทีนะ ผ้าไม่เสียหายไม่ชำรุดคุณลูกค้าค่ะ สามารถขึ้นไม้แขวนขายได้เลยค่ะใส่เดียวจะจ๋าอุ้ยใส่เล่นสงกรานต์หรือว่าจะเป็นช่วงซัมเมอร์เนาะ อากาศร้อนๆได้เหมือนกัน ขอแนววินเทจวินใจค่ะ ขอแนววินเทจวินใจแขนประมาณ3ส่วนนะคะ แล้วตัวนี้เป็นแฟชั่นเป็นคอวีจ๋าๆนิดนึงนะ สั้นก็ประมาณเข่าไม่สั้นมากไม่ยาวมากนะสำหรับตัวนี้ ขอเป็นสายประมาณนี้บ้างคุณลูกค้าค่ะอุ้ยตัวนี้น่ารักจัง ด้านหลังเป็นมีเชือกให้ปรับได้ด้วยนะ สามารถผูกเชือกได้ ด้านหน้าเป็นประมาณแบบนี้ เป็นเอวจ้ำๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะสวยได้เหมือนกันขอแขนประมาณ3ส่วนนะ ตัวนี้เป็นเนื้อผ้าสเปนเด็ดนะคะกล้วย ตัวนี้เป็นเนื้อผ้าสเปนเด็ดสะดุ้ง ตัวนี้เป็นเนื้อผ้าสเปนเด็ดสะดุ้งนะ คุณลูกค้าค่ะ เอาง่ายๆ แต่เท่าที่หยิบขึ้นมาก็จะหลักๆเป็นเนื้อผ้าซิลชีฟอง มีเป็นผ้าฝ้ายปะปนมาบ้าง เป็นผ้าสเปนเด็ดสะดุ้ง มีติดมาบ้าง ตัวนี้มีป้ายห้อยมาด้วยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ 12.49S ค่ะ 12.49S ค่ะ โอ้โห เป็นปาร์ตี้เดทแบบใส่งานแต่งได้เลย งานแต่ง งานบุญนะคะ งานทอดกระทงกฐินนะ ได้หมดเลยอ่ะ สวยเลยอ่ะ ตัวนี้ค่ะ น่ารักมาเลยค่ะ ไปต่อค่ะ สายแฟชั่นแบบนี้บ้าง เป็นสายควายๆ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นสายควายๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อุ้ย ตัวนี้น่ารักมาก น่ารักมาเลย ไม่เล็กนะแม่ ตัวนี้ไม่เล็กนะ เขาเป็นสายจ้ำตรงเอวนะ ก็สามารถปรับได้อีก ไซส์ S ไซส์ M สามารถสวมใส่ด้วยกันได้ ลวดลายก็ได้ สไตล์ก็ได้ แล้วก็รายการนี้เป็นเกรด A ด้วยค่ะ คุณลูกค้าค่ะสนใจ CF ได้เลยนะ ขายตัวเดียวจบเลยค่ะแม่ ขายแฟชั่นตัวนี้จบเลยต้นทุน 60 บาทนะ ขายตัวละ 80 ขายตัวละ100 ขายตัวละ120 150 ก็ได้ หรือจะขายทั้งร้านตัวละ 100 ก็ได้ แล้วไซส์นะพอดีพองามด้วยนะ ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะแม่นะสำหรับงานตัวนี้เป็นงานเมกานะน้องปลากระเบน ตัวนี้ออกเป็นปาร์ตี้เดย์ค่ะกล้วย น่ารักเนาะ ป้าแต่ว่าถ้าใส่แล้วจะเข้ารูปพอโซน่ารักเนาะน่ารักเนาะ น่ารักเนาะ น่ารักเนาะ อ่ะน่ารักเนอะอ่ะน่ารักมากตัวนี้ออกทรงคล้ายๆกับปาร์ตี้เดทนะแล้วก็โทนสีเรียบๆด้วยค่ะอ่ะคอสีดำ ตัดขาวแขนยาว ถึงจะเป็น แขนยาวก็ไม่ต้องซีเรียสค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าเนื้อผ้าซิลชีฟองของเขาข้อดีคือ เป็นที่ระบายเหงื่อได้ดีนะคะ แล้วก็ไม่คันไม่คายด้วย แล้วก็เป็นเนื้อผ้าที่บางทีไม่รีดก็ใส่ได้นะสำหรับเนื้อผ้าซิลชีฟองนะแม่นะ ยิ่งเป็นเนื้อผ้าสเปนเดตสะดุ้งนะใส่แล้วจะเย็นๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรีดด้วยเหมือนกัน ไปต่อค่ะที่ลายตรงโอ้ สวยๆอ่ะเนาะอำพรางหุ่นได้เลิศแล้วซิปนะด้านหลังสามารถรูดซิปตรงนี้ได้ด้วย ด้านหน้าเป็นแฟชั่นค่ะ ใส่กับไซส์เดียวก็ได้หรือว่าคนที่มีหน้าอกได้ด้วยนะคะสวยๆไปอีกแบบ 12,000 บาท 2 กระสอบได้ส่วนลด 1,000 บาท ซื้อเยอะลดเยอะค่ะแม่ค่ะ ซื้อเยอะลดเยอะค่ะ หรือว่าจะซื้อ 2 กระสอบก็ได้ได้ส่วนลดด้วย 1,000 บาทนะคะป้า ออกแนวปาร์ตี้อ่ะ ปาร์ตี้หมายถึงปาร์ตี้เดทนะคุณลูกค้าค่ะ ออกงานนิดนึงเนาะตัวนี้เป็นเพื่อนเจ้าสาว เป็นเจ้าสาวแบบออกแนวเรียบๆได้เลย เจ้าสาวก็ได้ เป็นเพื่อนเจ้าสาวก็ได้ หรือว่าจะเป็นออกแนวไปงานตรงงานแต่งงานบุญได้หมดเลยค่ะ เรียบๆแล้วก็โทนสีมินิมอลไม่ดีใจ แล้วด้านหน้าก็มีเป็นกากเหมือนเพชรปักเลื่อมมาแม่ หรือเป็นกากเพชรได้ด้วย ตัวนี้ก็เป็นงานฝีมือค่ะ อุ้ยดำเอียงคือดำงามแท้
สวย
เนาะดำแบบเขามีลูกเล่นเป็นลายปักนะแม่ เป็นลายปักนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานฝีมือเป็นลายปัก แล้วก็จะมีเป็นรูปดอกกุหลาบนะ แต่เป็นกุหลาบขาวนะ ตัวนี้เป็นงานฝีมือเหมือนกันค่ะ ออกแนวเซ็กซี่ค่ะ ออกแนวเปรี้ยวๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้ไซส์ประมาณไซส์ S ไซส์ M นะคะ ไปต่อ แต่ว่ามีเป็นอาจจะมีเป็นแบรนด์ SHEIN มาด้วยนะก้อยเนาะ ฐานผลิตทั่วโลก ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ SHEIN นะคะ เบาบางเบามาก โอ้โห ถ้าเบาๆแบบนี้มาเยอะๆนะ ต้นทุนคุณลูกค้าจะลด แต่ถ้าเป็นเหมือนปักเลื่อมตัวนี้มาเยอะๆต้นทุนจะเพิ่ม เพราะว่าเขามีลูกเล่น และก็เพิ่มความหนัก แต่ว่าเวลาขายเราอาจจะขายในราคาเดียวกันก็ได้ หรือว่าราคาที่แตกต่างกันก็ได้ แล้วแต่แม่ๆจะไปขายหรือว่าขายตัวละ 100 ทั้งร้านก็ได้กล้วยพี่ได้แล้ว
น่ารักอะ
หน้าสั้นหลังยาวอ่ะโอ้โหน่ารักจริงนะ หน้าสั้นหลังยาว ตัวนี้จะเป็นหน้าด้านหน้าสั้น ด้านหลังยาว อุ้ยพี่ได้แล้วผิดแซ่เลยอีหลีได้ตัวนี้เด้
ได้เลย
ได้เด้ เนาะใส่ไปเที่ยวสงกรานต์ สงกรานต์อีกไหม ตอนนี้เราไปสงกรานต์เนาะ
สงกรานต์แล้วบอก
หรือว่าเราจะไปวันอันนี้ก่อนไหม ไปบ่ไปบุญพระเวทดอกไปวันวาเลนไทน์ก่อน
วาเลนไทน์
โทนสีแบบนี้เรียบๆไม่เรียบนะ สีม่วงมาเลยนะ <laughs> ไม่เรียบนะ สีเยอะๆแล้วกันแม่ ไปต่อที่ลวดลายสีเยอะๆจ้ะลายดอกค่ะแม่ แม่เสือสาว ในตาสวยบานาน่าค่ะ ตัวนี้เป็นแม่เสือสาว ในตาสวย อ่อนระทวยแม่ขา ได้แค่นี้ค่ะ ราคา 12.99S ค่ะแม่ 12.99S ค่ะ แม่เสื้อสาวไปดีกว่า เดี๋ยวโดน <laughs> กล้วยไม่ช่วยเลย ไม่ห้ามนะ
ลองไม่เป็น
โอ้โหตัวนี้โอ้ออกงานได้เลยค่ะแม่ ขอลองค่ะ
ตัวแม่ตัวมอมมาก
อุ้ย ไม่อยากบอกนะ พี่เคยซื้อเสื้อแบบว่า party dress ค่ะกล้วย แล้วใส่ไปงานแต่ง พี่ซื้อมือหนึ่งนะ มือสองมือหนึ่งประมาณเกือบ1,800เป็นทรงประมาณนี้เลยค่ะกล้วย ประมาณนี้แหละอุ้ยแต่ว่าอันนี้พี่จะตัดสีเด้ออุ้ย ได้เด้อน้ำอย่ามองแบบนั้น โปรดอย่ามองแบบนั้น
ใส่มาแต่บ้าน
ใส่มาจากบ้าน มาเด้อลูกค้าเด้อลูกค้าขามาเด้อลูกค้าเด้อลูกค้าขาเอ้าทำไมกล้องพี่ช้าจัง พี่ยังไม่เห็นพี่เลย อุ้ยโห แม่ น้ำในกล้องแบบ เลิศมาก คุณลูกค้า ไม่เหมือนจ้าเขามีเป็นปีกแบบนี้ด้วย เหมือนใส่แล้วดูแพงใส่แล้วราคาแพง
คล้ายกัน
ต้นทุน60 บาทอะแม่อู้ หู
เนี่ยเปลี่ยนค่ะ
สวยอะอุ้ยแต่ว่าเขาเป็นสายเดี่ยวค่ะกล้วย
ใส่เดียวเป็นใส่เดียว
สีแดง สายเดี่ยวสีแดง อุ้ยตัวนี้เลิศ ขัดแบบขัดผิวมาก อันนี้เอานี่ตัวนี้เก็บไว้ก่อนนะ คุณลูกค้าค่ะ กระสอบนี้เป็นเนื้อผ้าซิลผ้าชีฟองนะแขนสั้นแขนกุดแขนยาว มาหมดค่ะแม่ แล้วไซส์นะแม่ ถ้าคุณลูกค้า L ใส่ได้คุณลูกค้าใส่ได้หมดเลย คุณลูกค้าจะผอมจะไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L มาหมด ไซส์ L ไซส์น้ำไซส์นางมาหมดค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อาจจะมีเป็นเนื้อผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนติดมาบ้าง อาจจะเป็น เนื้อผ้าสเปนเดตสะดุ้งติดมาบ้าง หลักๆ จะเป็นซิลชีฟองค่ะ แล้วก็เรื่องแขนนะแม่นะคะมาหมดเลยอุ้ยตัวนี้น่ารักค่ะ ด้านบนจะเป็นเนื้อผ้ายืดด้านล่างยังเป็นคอนเซ็ปต์เดิมนะแม่นะ คอนเซ็ปต์เนื้อผ้าซิลชีฟองเบาบางนะคะป้าตัวนี้สวยมาก ด้านหน้าด้านหลังและเป็นปีก ช่วงนี้เขากำลังนิยม แล้วไม่สั้นมากไม่ยาวมากด้วย
ลูกห้อง
เนาะดูผ่องไปเลยแบบอุ้ยในกล้องแบบตัดขัดผิวมาก อ่ะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสายเดี่ยวค่ะคุณลูกค้าขาเป็นเหมือนหน้าสั้นหลังยาวอีกแล้วค่ะกล้วย อุ้ย
นะคะ
ไม่จะใส่พีทั้งนั้นเลย
ใช่
แล้วตัวนี้นะถ้าใส่นะจะเลิศมากหน้าสั้นหลังยาว ต้นทุน60 บาท อย่ารอช้ากล้วยบอกว่าคุ้มมาก อุ้ยน่ารักน่ารักบอกเลย
วินเทจวิน
วินเทจวินใจ วินเทจค่ะ แล้วก็แขนของเขาก็ยังคอนเซ็ปต์เป็นวินเทจคุณลูกค้าค่ะ อุ้ยไปต่อหลายๆเลยเด้อไปต่อรัวๆสีดำค่ะ สีดำอำพรางหุ่นได้ดี แล้วอุ้ยน่าจะดูแพง อุ้ยได้ราคาแพง สีแดงค่ะ แรงฤทธิ์มาเลยค่ะแม่ค่ะ สีแดงแรงฤทธิ์มาเลยจ้า ออกงานหน่อยนิดนึงเป็นงานฝีมือเราของานฝีมืออีกสักหนึ่งตัว 29.99S ค่ะแม่ ตัวนี้ 29.99S ค่ะแม่ ผู้ดีมากค่ะกล้วย อุ้ยกล้วยดูด้วย สวยอะ
สูงมาก CEO
สวยมากเหมือน CEO ท่านหนึ่งอะแล้วใส่เดรสตัวเดียวจบนะแม่ไม่ต้องหาอะไรมาคู่เลยนะเหมือนแอลใส่แบบเนี้ยแล้วก็ถ้าใส่จริงเราก็ถอดออกหมดเนาะแล้วก็จะเป็นสายยกทรงหรือจะเป็นสเตย์กลัวบางก็เป็นสลิปด้านในก็ได้นะหรือว่าจะเป็นกกนตัวเดียวจบเลยค่ะแม่ค่ะหรือว่าคุณลูกค้าอยากขายเดรสนะไม่มีกกนเอากกนไปคู่กันเอาสเตย์คอนเซ็ปต์ไปคู่กันแม่เอาหรือคุณแม่บอกว่าอาจจะเป็นโป๊นิดนึงก็เอา ชุดนอนสลิปเนาะ ไปสักอีกหนึ่งกระสอบไปคู่กันก็ได้หรือคุณแม่บอกว่ารองเท้ายังไม่มีเอารองเท้าไปสักหนึ่งถุงก็ได้กระเป๋ายังไม่มีเอากระเป๋าไปสักหนึ่งถุงก็ได้ค่ะแม่ค่ะกล้วยเอาตัวนี้จองไว้ก่อนอย่าเพิ่งกล้วยแบบกล้วยพูดไม่รู้เรื่องเลยค่ะกล้วยอ่ะ
พี่อยากจะใส่ตัวนี้เหรอ
ใช่ อ่ะแล้วก็ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่มีคู่นะแม่นะเอารองเท้าไปหนึ่ง คุณแม่ค่ะกระเป๋าแม่กระเป๋าก็ได้ถ้ายังซื้อกระเป๋าแล้วไม่มีอะไรดันทรงรองเท้ากับกระเป๋าเรามีหนังสือพิมพ์จ้ะแม่ค่ะบริษัทบัคของเรามีหนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นมือหนึ่งไม่ผ่านการใช้งานด้วยป้ามีเมอร์สุยังโซเนลเอาง่ายๆเข้ามาที่บริษัทบัคของเราค่ะคุณลูกค้าค่ะมีครบ ทุกอย่างค่ะแม่ค่ะกล้วยมีครบทุกอย่างค่ะแม่ค่ะเอาง่ายๆอยากได้อะไรเรามีหมดนะแม่นะเรามีหมดนะ อ่ะด้านหน้าเป็นแนวนี้ด้านหลังออกแนวเซ็กซี่นิดนึงค่ะคุณลูกค้าขาโชว์เว้าโชว์เว้านิดหนึ่งอู้ยเลิศ เลิศบอกได้คำเดียววินเทจวินเทจของคุณลูกค้าแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะวินเทจของลูกค้าบางท่านจะเป็นว่าใส่ย้อนยุคบางคนอาจจะออกแนวผู้ใหญ่ปะปนกันมาหมดเลยแม่แต่เรารู้อย่างเดียวว่าป๊าดทำไมตัวนี้วินเทจวินใจมาก วินเทจมากบางทีวินเทจเขาไปขายตัวหนึ่งนะ700-800หรือว่าเป็นหลักพันได้เลยนะแม่ขายได้ค่อนข้างได้ราคานะยิ่งเป็นเดทนะคุณลูกค้าเป็นที่นิยมสำหรับทุกปีเทรนปีไหนก็ต้องมีเดรสนะขอแบบลวดลายแบบนี้บ้างค่ะ สวยๆแบบนี้บ้างมีหรือเปล่าคะลูกค้า7ท่านนะตอนนี้มีไหมคะแม่แม่คะถูกอกถูกใจบ้างหรือเปล่าเอาไหมเอาเปล่าเอาไหมเอาเปล่าเอาลูกใหม่ไปเปิดเองไปลุ้นเองก็ได้ค่ะแม่ค่ะตัวนี้เป็นของ Forever 21 ค่ะ Forever 21 ค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นทรงตรงแล้วเป็นแขนกุด คุณแม่ขาใส่แขนกุดไม่สุภาพเรามีเป็นแจ็คเก็ตเบลเซอร์หรือว่าจะเป็นสูทสีดำ ขายทุกอย่างขายเรียบค่ะแม่ค่ะขายเรียบเลยขาย สวัสดีคุณลูกค้า12ที่นั่งค่ะForever 21 ค่ะคุณลูกค้าค่ะ Forever 21 นะคะสงสัยลูกค้าตกใจพี่ใส่ชุดแน่นอนเลย จาก7ท่านเป็น12ท่านน่าจะตกใจน่าจะตกใจคุณลูกค้าค่ะเป็นแขนกุดแบบนี้ไม่สุภาพเอาสูทสีดำเอาแจ็คเก็ตแฟชั่นไป1กระสอบท่อนล่างค่ะแม่ค่ะท่อนล่างยังไม่มีนะเรามีรองเท้า ท่อนบนเรายังไม่มีนะแม่นะเรามีเป็นกระเป๋าหรือจะเป็นหมวกโอ้คุณแม่ครบเซตหมดเลยนะหรือว่าท่อนในค่ะคุณลูกค้าค่ะไม่มีแล้วก็มีกกนนะแม่นะไปต่ออีกสักหนึ่งแบรนด์กับ Forever 21 ตัวนี้ไม่บางค่ะแม่เขาเป็นมีกระโปรงด้านในด้านบนเป็นผ้ายืดด้านล่างเป็นกระโปรงแล้วก็เป็นคลุมๆเป็นเนื้อผ้าซิลผ้าชีฟองนะคะสวยอะได้หมดเลย ลัดคิวมาทำไมจ้าน้ำจ๋าน้ำคนไทยต้องต่อคิวค่ะน้ำขาลายตรงค่ะสวยๆไซส์ <laughs> อะไรจ๊ะโอ้ โอ้น่ารัก ก็เป็นคล้องคอค่ะคุณลูกค้าค่ะเขาเป็นคล้องคอไอ้ใส่พร้อมกันได้4ตัว5ตัวเลยได้นะ เขาเป็นคล้องคอค่ะแม่ เขาเป็นอ๋อเขาเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นคล้องคอเป็นสีดำนะคะตัวนี้จะเป็นงานฝีมือเป็นเหมือนทรง party dress ค่ะสีดำเรียบมากแล้วดูแพงแล้วสวยมากคุณลูกค้า สวยเหมือนสีแดงนั่นนะนั่นเน่าประสานกำลังจะบอกกล้วยกล้วยชายาคือเน่ากล้วยเอาสีแดงไหมพี่เหมือนกันไหม เหมือนไหมกล้วยไม่เหมือนแต่ออกแนวเซ็กซี่เหมือนกันค่ะตัวนี้จะเป็น โทนสีดำแล้วก็เป็นประมาณนี้ค่ะสวยเลยค่ะมีหรือเปล่าคะคุณพี่เอาหรือเปล่าจ๊ะนะคะเน้นย้ำนะสนใจก็ CF ด่วนๆได้เลยค่ะคุณลูกค้าขาได้ตามรีวิวนี้เลยนะคนขึ้นไม้แขวนกรุณาผ่านให้พี่ด้วยนะไม่ต้องเอาทุกตัวนะ มันงามล่าสุดนางบอกว่ามันสวยไม่อยากผ่านกันเลยนะเอาง่ายๆไม่อยากผ่านกันสักตัวเลยนะคะขออนุญาตนะแบบไหนคะมิ้น แบบไหนเอ่ย ไม่ได้ค่ะมิ้นค่ะ
ใช่ใช่ถูกค่ะ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะมิ้นค่ะกล้วย
พี่แอลใส่ไม่ได้ หมายถึงไซส์ไม่ได้ ไม่ใช่ว่า
ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะพี่ใส่ไม่ได้ใส่แบบนี้ก็ได้กล้วยพี่ไม่
ใส่ข้างนอก
ใส่ข้างนอกแบบนี้ก็ได้โอ้ไม่ได้ไม่ยอมแพ้สีแดงตัวนี้สวยมากต้นทุน60 บาทได้ party dress สวยๆแบบนี้เอาขึ้นเอาเข้ารูปเข้าทรงนะแม่ขาย399ขาย499ได้หมดเลยซาร่ามือหนึ่งค่ะซาร่ามือหนึ่งค่ะคุณลูกค้าขาตัวนี้เป็นของซาร่ามือหนึ่งนะคะออกงานได้เลยนะกล้วยพี่ขอรัวๆนิดนึงนะจ๊ะไปเลยมือหนึ่งค่ะคุณลูกค้าขาตัวนี้เป็นของมือหนึ่งเหมือนกัน ออกงานได้เหมือนกันค่ะ สำหรับแม่ๆท่านไหนนะที่สนใจค่ะสามารถติดต่อหรือติดตามบริษัทบัคของเราได้หลากหลายช่องทางนะคุณลูกค้าค่ะจะเป็นช่องทางไลน์ก็ได้ Facebook ก็ได้ค่ะหน้าเว็บไซต์ก็ได้ค่ะหรือว่าจะเป็นช่องทาง TikTok Instagram ได้หมดค่ะคุณลูกค้าค่ะเอาง่ายๆนะหลากหลายช่องทางหรือจะเป็นโทรค่ะอยากได้ด่วนได้เร็วได้ไวค่ะแม่ค้าแนะนำให้โทรนะคะอู้ดู แต่ว่าตัวนี้เป็นเนื้อผ้าสเปนเด็ดสะดุ้ง นะจะหนักนิดนึงนะคะถ้าเป็นเนื้อผ้าเป็นเด็ดสะดุ้งมาเยอะๆต้นทุนคุณลูกค้าอาจจะเพิ่มตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อผ้าสเปนเด็ดสะดุ้งค่ะตัวนี้จะเป็นแบบซิลชีฟองเขียนกุด เรียบๆประมาณนี้ ใส่อยู่บ้านได้ใส่ลำลองได้ใส่นงใส่นอนได้หมดค่ะแล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกด้วยนะคะไปต่อค่ะคุณลูกค้าค่ะออกแนวเซ็กซี่เป็นเกาะอกนะคะตัวนี้ก็จะเป็นออกงานได้เหมือนกันนะออกทรงคล้ายๆ party dress คุณลูกค้าที่ไหนที่เล่นออกแนวเป็น party dress อยากได้ party dress แยกเรามีนะแม่ เรามีแยกปาร์ตี้เดรสต่างหาก เรามีแยกเดรสผ้าฝ้ายอีกต่างหาก เรามีแยกเดรสไซส์ใหญ่อีกต่างหาก เรามีแยกเดรสแบบหลายประเภทเดรสมาก ขอคนไซส์ S S แต่ว่า S เป็นงานฝีมือจ้ะ ตัวนี้จะมีเป็นปักเลื่อมแบบปักเหมือนหมาลูกปัดหรือ มุกนะ ด้านหน้าตัวนี้สวยๆค่ะ แล้วเป็นสายเดี่ยวขอไซส์ S อุ้ยอำพรางหุ่นได้ดีมาก ไซส์ S นะแม่นะ คอนเซ็ปต์ยังเป็นเหมือนเดิมนะ ซิลชีฟองนะคะ เนื้อผ้าซิลชีฟองนะ นะคะ สวยเลยได้เลยนะ นะ ล่าสุดบอกให้เอาขึ้นไม้แขวน น้ำชอบเองแล้ว ชอบส่วนตัวไปแล้วหนึ่งอะเป็นสไตล์แบบนี้ก็มาค่ะ ด้านหลังของเราค่ะคุณลูกค้าค่ะ เราให้ทั้งหมดนี้เลยนะ หยิบไปสลับชิ้น ไม่มีแน่นอน เพราะว่าของเราเป็นรูปแบบบริษัทนะ แขนกุดบ้างค่ะ แขนกุดสวยๆแบบนี้เป็นจำเอวค่ะแม่ ตัวนี้ประมาณไซส์ L ได้ XL ได้นะคะคะทรงคะไซส์มาหมดเลยนะ สีแดง สีส้ม สีเขียว สีน้ำตาลน้ำตาล หรือจะเป็นลวดลายวินเทจนะ เรียบๆมินิมอลมินิใจ มาหมดค่ะแม่ค่ะ เอาง่ายๆมาหมด ขอวินเทจอีกสักหนึ่งตัวนะ วินเทจด้านหน้าค่ะ ด้านหลังอาจจะเป็นแนวโชว์แนวเซ็กซี่นิดนึงนะ สไตล์แบบนี้แขนยาวค่ะ เหมือนย้อนยุคมาเลยค่ะแม่ค่ะ วินเทจมาเลยนะสำหรับตัวนี้ โอ้ ขอกลุ่มผู้ใหญ่นิดนึงค่ะ กลุ่มผู้ใหญ่นิดนึงค่ะ ไม่สั้นมากไม่ยาวมาก แล้วก็แขนยาวค่ะแม่ สไตล์แบบนี้ก็มีมานะลายคล้ายๆกับกราฟิกแล้วก็มา อุ้ยกราฟิกแล้วก็มานะ เนาะกราฟิกยังมา แล้วก็ถึงจะเป็นยาวแล้วก็จะเป็นแฟชั่นแล้วจะเป็นแหวกด้านข้าง แล้วก็เป็นลวดลายกราฟิกค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ อุ้ยน่ารักแท้ ตัวนี้เหวี่ยงข้างเป็นแบบนี้ค่ะ เขาจะมีสายข้างหนึ่งค่ะแม่ เป็นทรงออกปาร์ตี้เดทแล้วก็ราคาของเขานะ 7.99S ค่ะ 7.99S จ้า ไปต่อ รัวๆเลย อันนี้เราก็รีวิวให้คุณลูกค้า ดูเป็นเพียงประมาณการนะคะ คุณลูกค้าค่ะเรื่องรายละเอียดยังไงนะ เดี๋ยวให้แม่ๆลองไปลุ้นกันอีกรอบ บอกได้เลยค่ะว่ารหัสนี้นะ เป็นเดทรวมก็ว่าได้ แต่เท่าที่เจอเนื้อผ้าเราจะเป็นซิลชีฟองจะเยอะนิดหนึ่ง 13.99S ค่ะแม่ 13.99S นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ โอ้โห มาค่ะกล้วย โอ้โห ถ้าคิดพอแบบนี้นะ เราเน้นแบบว่าสงกรานต์นะกล้วยเนาะลายดอก ลูกไม้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นของลูกไม้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ลูกไม้นะคะ ไซส์ S นิดหนึ่งนะคะ สีดำค่ะ มีเป็นบราด้านหน้ามาให้ด้วย ตัวนี้จะออกแนวเซ็กซี่นิดนึง มีเป็นบราด้านหน้ามาให้ด้วยค่ะ สีดำ สายจะเป็นสายเดี่ยวก็จริงนะ แต่ว่าเดี่ยวเดี่ยวใหญ่ๆค่ะแม่ สายเดี่ยวใหญ่ๆนะคะ สายเดี่ยวแฟชั่นประมาณแบบนี้นะคะ ก็มีมานะคะ มือนี่ว่าไปน้ำอีดีเนี่ยมือเลยเนาะ อ่ะไปต่อที่เนื้อผ้าจะเป็นเดชสะดุ้งค่ะ <laughs> เนื้อผ้าจะเป็นเดชสะดุ้งแบบนี้ก็มีมา หรือจะเป็นสไตล์เดี่ยวจ๋าๆค่ะ แต่ว่าสายเดี่ยวนะ ส่วนมากก็จะมีสายให้ปรับตรงนี้ สามารถปรับสายได้นะแม่นะ ลูกค้าห้าท่านนะตอนนี้สนใจไหมคะคุณพี่คะเป็นเดรสรวมผ้านะคะ เน้นนะแม่นะ เอารวมก่อน แต่ว่าเน้นนะแม่นะ เน้นผ้าซิลผ้าชีฟองนะคะเป็นงานเมกาน้องปลากระเบนนะคะ ราคา 12,000 บาทค่ะแม่ จำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการ 180-200 ชิ้นค่ะ ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะ คุณลูกค้าค่ะ 60 บาท ปาร์ตี้เดทออกมาเยอะมาก สวย เลิศ เลิศ บอกได้อย่างเดียวคือเลิศมาก ตัวนี้ราคา 17.49S ค่ะ 14.49S ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สีดำบางพางหุ่นได้ดีด้วย เนื้อผ้าสเปนเดตสะดุ้งค่ะ มือหนึ่ง มือหนึ่งบ่เป็นเบอร์หนึ่งได้ไหมเด้อมือหนึ่ง 17.49S ค่ะแม่ 14.49S นะอันนี้เราเป็นป้ายมือสองได้ไหมเด้อป้ายมือสองเด้อบ่เป็นว่าบอกราคาว่า 17 บาท 20 บาทเด้อ ต้นทุนประมาณการนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ประมาณการ 60 บาทนะคะ ไปต่อค่ะ มินิมอลมินิใจ
เดี๋ยววันนี้เป็นของ
มินิ
Victoria's Secret ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ5,000ถึงหลักหมื่น
โอ้โห กล้วยพี่ใส่ได้ กล้วย
ใส่เลยเหรอคะ
พี่ใส่ได้
ได้เลยเหรอ
ตัวนี้เป็นของวิกตอเรียค่ะ ตัวนี้เป็นของน้ำมีป้ายราคามีราคาคร่าวๆไหมคะ
อืมไม่มี
ตากล้องซูมมาค่ะ
เป็นงาน Maxi Dress ค่ะ เป็นงานอัดพีซ
ค่ะ
ของ Victoria's Secret
เป็น แล้วก็เป็นของวิกตอเรียด้วย
ใช่ค่ะ
ราคาคร่าวๆเท่าไหร่นะจ๊ะ
ประมาณ5,000ถึงหลักหมื่น
5,000ถึงหลักหมื่นค่ะแม่ เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณลูกค้าดูตำหนิมีไหมนะคะ น้ำดูราคาให้คร่าวๆ5,000ถึงหลักหมื่น แล้วก็เป็นพีชเล็กน้อยด้วยนะ
พีชรอบตัว
พีชแบบน่ารักอ่ะ ดูนะคุณลูกค้า ไม่มีตำหนิอะไรเลยแม่ ไม่มีที่ติเลยค่ะแม่ค่ะ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยเปื้อน ราคา 5,000 ถึงหลักหมื่นนะสำหรับตัวนี้นะ เป็นของวิกตอเรียนะ คุณลูกค้าคะมีแค่เชือกตรงนี้ออกนิดนึง ดึงออกก็เสร็จนะ อันนี้อ่างเด้ออ่างว่าไม่มีรอยนะแม่นะ หมุนเข้าแล้วนะอู้ใหม่มาก แล้วเป็นแนวเซ็กซี่ด้วย ตัวนี้ 5,000 เกือบหมื่นนะแม่ วิกตอเรียขอตบท้ายด้วยวิกตอเรียนะคุณลูกค้าค่ะอู้น่ารักมาก แล้วเป็นพีชด้วย คนท้องใส่ได้หรือว่าคนจะใส่อวบๆใส่ได้เนาะ
ได้เหมือนกัน
ออกแนวเซ็กซี่ได้หมดเลยสำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูตั้งแต่คลิปแรกนาทีแรกจนจบไลฟ์จบคลิปขอบพระคุณด้วย ขอให้รวย ขอให้รวย ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่เด้อสำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้ขอบคุณค่ะ